อีเดือน
เข้าใจจ้ะพี่
เข้าใจกับพี่เหรอ ห้ามพูดเพราะกับกู มีแค่มึงกับกูเท่านั้นเข้าใจไหม
เข้าใจจ้ะพี่
เข้าใจกับพี่เหรอ กูถามว่าเข้าใจกูไหม
เข้าใจแล้วจ้ะ
อีเดือน เข้าใจไหม
ชิบหายเจ็บแล้ว โอ้ยกูรู้แล้ว
เออ มันต้องแบบนี้ ไอ้ดาว ห้ามพูดเพราะ เข้าใจไหม
เข้าใจเว้ย
ขอยังยัง
เข้าใจแล้วเว้ย
อี ไอเด่น เข้าใจไหม
เข้าใจครับพ่อ
เข้าใจครับพ่อ
อย่าทำลูก อย่าทำลูก
มึงกับกูเท่านั้น อย่าเสือกพูดเพราะกับกูอีกนะ อย่าให้กูได้ยินอีก พวกมึง คือสมุนโจรของกูเสือดำ ไปตายเอาดาบหน้า ห้ามพูดเพราะกับกู มึงคงเข้าใจกันแล้วนะ
ขอรับนายท่าน
ขอรับนายท่านเหรอ
รถหลวง
ทำไมท่านเหรอฮะ
โอ้ยโอ้ย อ้าว เขาเตะกูล้มกันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เออมันต้องแบบนี้
จริงเหรอครับนายท่าน
จริงเหรอครับจริงเหรอครับเหรอครับเหรอครับเหรอฮะ
ไอสัตว์นี่บ้าอำนาจจัง
เออ มันต้องแบบนี้กูชอบ
ไม่เคยเห็นพ่อเป็นแบบนี้เลย ชอบเป็นแผง
ไม่เคยเห็นพ่อเป็นแบบนี้ น่ากลัวสุดๆ
มองเหี้ยอะไรล่ะ
เออถูก มันต้องแบบนี้ถือว่า
ชอบแบบนี้ไอ้สัตว์
โอ้โห
กูละถนัดนะ
ไอ้ลูกโคกเออ
แม่งใครซาเวียไว้
มันต้องพูดแบบนี้ จ๊ะจ๋าครับผมคะขาอย่าให้กูได้ยินอีกมึงเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว มึงสีเหลงอะเดี๋ยวมึงสูหลิง
พูดภาษาอะไรของมึงวะ
แม่งภาษาเพื่อนข้างในพ่อ
มึงชื่ออะไร
เด็กดี
ไม่เหมาะกับการเป็นโจร
อ้าว
จากเด็กดีเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นเด็กเฮี้ยไปเลย กูชอบชื่อนี้
เอออยู่ดีๆกลายเป็นเหี้ยไปซะแล้วกู ได้
จำไว้นะอย่าพูดเพราะกับกูอีกไป
ครับ